มีความเชื่อว่าถ้าเขียนชื่อคนที่เราแอบชอบลงไปในยางลบ
ยังไม่ทันมาเลยอะยังไม่ทันเสียงก็น่ารัก
ความรักของเรา จะสมหวัง
แต่พอพอตอนดูตอนนั้นอะพอเสียงขึ้นก็ก็คือรู้เลยนะเว้ย
ใช่ใช่
ผมชื่อตอม
เออเสียงโคตรเอกลักษณ์
นี่มัดหมี่ ผมแอบชอบมาตั้งแต่ม สี่
หล่อมากอะ
วันนี้ผมจะเขียนชื่อเขาลงในยางลบ
งง ยังหลบไม่มีเฉย
แม่มีคนบอกว่าอออกจากอูอู
เฮีย อยู่ไหนวะ
ใช่กูก็ว่าอออมาจากอู
อะตอม อืม
แต่น้องป่านน่ารักนะ
ยืมของเราก่อนก็ได้นะ
น่ารักเออ
เราไปดิ
น่ารักตอนไม่มีกูว่า
เอ
ฮะไอกองทัพ
โอ้โหฉ่ำเวอร์
นี่ของมึงเหรอ
ไม่ใช่ อ๋อ น้องเวยอ่ะ
ไอกองทัพวิ่งไปแล้วหลงมาละ
มันมี อยากรู้ว่าทำไมถึงชอบมันวะ
ก็ เขาดูเก่งดีอะ แถมยังใจดีเป็นที่หนึ่งด้วย
ก็จบ
ไม่เอาอย่ามองงี้
อุ้ยแต่แมวน่ารักมาก
แม่เราไม่ให้เลี้ยงให้อยู่แค่ชั่วคราวนะ
เหมือนกันเลย
สู้จูได้ไง
มึงสนิทกับไอ้อะตอมใช่ปะ
อืม
ไอ้อะตอมเป็นคนยังไงวะ
คนนี้ใช่นะ
เป็นคนที่ตรงข้ามมึงทุกอย่างอะแม่ง เด๋อ ขี้กลัวเป็นที่หนึ่ง แต่ถ้าจะมีอะไรที่มันเหมือนมึงก็คงเป็นความใจดีมั้ง
เป็นตัวเองจริง จริงจริงเห็นด้วย
ขอโทษทีนะแม่เราแพ้ขนแมวอ่ะนี่ไม่ร้อนละ
อุ้ย
โอ้ยโอ้
จริงชอบไม่เข้าข้างอะไรใด
กูอยากจะเคลียร์กับมึงเรื่อง ชื่อบนยางลบอ่ะ
ไว้เดี๋ยวกูเก็บไปคิดดูนะ
ฮะ
มึงรอกูหน่อยนะ
เอ๊ะคิดว่าคนเราจะเปลี่ยนไปชอบอีกคนหนึ่ง โดยเพราะเรื่องเข้าใจผิดปะวะ
เชี่ยอย่าบอกนะว่ามึงโดนกองทัพมันตกแล้วอะ
เฮ้ย
เลิกลากแล้วมึงอะ
ไม่ใช่เว้ย
ๆด้วยน่ารักอ่ะ
step ต่อไปรีบใช้ยางลบให้หมดแล้วยางลบจะเสก moment ให้เรา
โอ้ย จังหวะพระเอกนางเอกเวอร์ โอ้โห
อะตอมแก
เฮ้ยน่ารักนะ
เฮ้ยมึงรู้สึกยังไงกับอะตอมกันแน่วะคำว่าชอบของมึง
ว้ายน่ารัก
เหมือนกับของมันไหมวะ
โหหล่อเกินแก
จริงจริงจริง
ถ้ากูบอกมันแล้วกูโดนปฏิเสธขึ้นมาแม่งไม่เจ็บกว่าอีกเหรอวะ
ถ้ามึงเก็บไว้อย่างนี้นะเว้ย มึงยังไม่มีวันสมหวังนะฮะ
ว้ายน่ารักอ่ะ
มึงลบรอยดินสออะมึงลบได้นะเว้ย แต่มึงลบความรู้สึกที่มึงมีให้มันได้เหรอ
โหหล่อสัตว์ โอ้ my god จังหวะเมื่อกี้
ยางลบก้อนเนี้ยไม่ใช่ของกู
ว่ะ
แต่ความรู้สึกที่กูมีกับมึงอ่ะมันคือเรื่องจริงเว้ย ไอ้กองทัพ
โอ้ย
ถึงเรื่องยางลบจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดอะ แต่ความรู้สึกของกูกับมึง กูว่าตรงกันนะเว้ย
กูขำมันได้ปะ ค่ะก็เราจะมา recap เมื่อกี้นะคะ My Love Mix Up
ใช่
อ่าน้องยังลบ
เวอร์ชันไทยเนาะเขียนรักด้วยยางลบของเจมีไนน์
อืม
โฟร์ท นั่นเอง
อืม
ซีรีส์ในปีหน้า คิดว่าน่าจะปีหน้าเพราะว่าเปิดกล้องถ่ายแล้ว
มั้ง อ๋อใช่
เปิดแล้วเหรอ
ก็เลยใช่ใช่กำลังจะเริ่มถ่าย
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
แล้วเวิร์กช็อปกันอยู่ตอนนี้
เออเออเออดี
ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้คือมันมีคืออาส่วนตัวดูเวอร์ญี่ปุ่นมาแล้ว แต่ว่าเขา
อืมอืมอืม
อ่า
บอกว่าเขาทำมาจาก adapt มาจากตัวมังงะ
ตัวมังงะใช่
เออมังงะ
ก็เลยคิดว่าน่าจะน่าจะปรับเปลี่ยนเยอะอยู่เหมือนกันเพราะว่าเขาบอกตอนนี้มังงะมันเก้าเล่มแต่ว่าตอนที่เขาทำของญี่ปุ่นอะมันไม่ถึง
ใช่ อืม อ
อืม
คิดว่าน่าจะมีเรื่องที่มันเพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
่า อ่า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 
เออแล้วก็แล้วก็ ความท้าทายของเรื่องนี้เนาะสำหรับเจมีไนน์
อืม
โฟร์ทน่าจะเป็นเรื่องว่าทำยังไงให้ character มันต่างจากแฟนผม
ไม่ภาพจำเป็นแฟนผม
เออเออ
เพราะว่า
เออใช่
ใช่เพราะว่ามันคล้ายๆอ่ะแนวมันคล้ายมาก
ใช่เอาเมื่อกี้อะพูดตรงๆเลยว่าเมื่อกี้ที่ดู pilot อะมีบางบางซีนที่รู้สึกว่ามันทับซ้อน
อ่
อ่
character
า
า
ระหว่าง
ใช่
ใช่
ระหว่างอะตอมกับกัน
ใช่ใช่เอออันนี้เรื่องจริง
เออ เลยแบบว่า คิดว่าน้องต้องพยายาม ออกจากตัว character ตอนแฟนผมมาเป็น
อืม
เรื่องนี้ให้ได้
เป็นน้องอะตอมให้มันได้มาก
อืมอืมอืม
คือเหมือนมันจะง่ายนะแต่มันน่าจะเป็นสิ่งที่ยากสำหรับน้องๆเหมือนกันที่จะ
ที่สุดอะ ก็ยากนะ
อืม
แบบ
เออ
อืม
ว่าปรับยังไงให้มันไม่เหมือนเดิม
อืมอืมอืม
ท้าทายอยู่
เอออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีหลาย ๆ เรื่องที่แบบว่าคนอาจจะเอาไปเปรียบเทียบกับเวอร์ชันญี่ปุ่น
อืม
อ่าใช่ใช่
เพราะว่า อย่างที่ว่าบริบทบางอย่างมันก็แบบความญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะก็ต้องมาปรับให้มันเป็นไทยมากขึ้นในหลายๆ
อืมอืม
แต่เมื่อกี้ตอน
อย่าง
ใช่
เสียงน้องน้องโฟร์ที่แบบทำแบบอ๋อเอออะไรเงี้ยเออ
เออ reaction ใช่ปะ
เออเออเออน่ารักน่า
น่ารักดีนะ
ไม่แต่
แบบแนว
รัก
ปกติโฟร์ทมันก็จะเป็นคนที่แบบมีเสียงเอฟเฟกต์ประกอบของ
เออเออใช่
เออสไตล์
ตัวเองอยู่
ใช่
นี้
แล้วไง
ใช่ใช่ใช่
เออจริง
มีความการ์ตูนอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ต้องดูว่าเขาจะปรับให้มัน
ใช่ใช่
ไม่มีหรือมันจะยังไงบ้างอะไรเงี้ยเออ
อืมอืม
ก็ต้องรอติดตามกันเนาะ
ใช่แล้วก็มีน้องป่านกับโชกุนเนาะที่เข้า
เออ
ใช่ใช่
มาเป็น
น้องปั่นน่ารักนะ
น้องใหม่เออ
เออน้องปั่นน่ารักมาก
เห็นตั้งแต่ เอ็ม วี Please Be Mine เนาะเออรู้สึก
เออใช่
อืม
ว่าในเรื่องนี้น่ารักขึ้น
ใช่ใช่
ดูแบบธรรมชาติมากขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วก็น้องโชกุนก็น่ารักแบบ
เอ้ยแต่น้องดูเล่นดีว่ะโอ้
เออเออ
เออ
น้องเล่นด
ไม่แข็งีอ่ะเออ
อ่ะไม่แข็งเลย
smooth มาก
ฉันรู้สึกว่ามัน sync มากอ่ะ
เป็นเรื่องเป็นแบบขนาดนี้แค่ pilot นะ
ใช่
เออ
รู้สึกว่าแบบ sync กับตัวละครอื่นอ่ะ
เรียกว่าเป็นเรื่องที่รอคอย เพราะว่าเราก็เป็นมัมหมี่ด้วย
ใช่
แล้วก็เนื้อเรื่องก็น่าสนใจ แล้วก็เป็นเรื่องที่มันดังมาจากญี่ปุ่นด้วย
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าใช่ ก็คาดหวังอยู่
ก็เลยรอดูแล้วก็เคมีเจมีไนน์โฟร์ทเรียกว่าโตขึ้น
อ่าใช่โต
อืม
กว่าเดิมเออ
จากเดิม
ก็ต้องรอดูว่า
จะเป็นยังไงแต่ฉันน่ะอยากรู้ว่าอออย่อมาจากอะไรไม่น่าใช่อูอูใช่ไหม
จะเป็นแบบไหน อูอู
อูอะตอม
อูอูอู
อูเอง
อู
อูเอง
อูอูเองเนี้ย
เออเพราะว่าเรื่องนี้แบบพี่อยู่กำกับเนาะผู้กำกับ
อูอูเอง
ผู้กำกับจากแฟนผมก็ต้องมาดูว่า
ก็นิยม ศิลป์
เออจะ
เออนยส
นยส
จะกำกับเรื่องนี้ออกมาในใน way ไหนเพราะว่าพี่อู๋เขาค่อนข้างที่จะละเอียดอยู่แล้วจากเรื่องที่
อ่าใช
อ่าใช่แต่
แล้ว
่
เราก็
ว่าพี่อู๋ก็คือเก่งนะ
เออเราก็คาดหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สร้างชื่อให้กับพี่อู๋แล้วก็น้องๆในเรื่อง
ใช่ แล้วก็น้องๆใช่เพราะว่าแบบคือไว้ใจอยู่แล้วเรื่อง
ใช่ใช่
comedy อ่ะ
ใช่
อืม
คือพี่อู๋เก่งอ่ะเออ
แต่ซีนจบเมื่อกี้ตลกนะเอา
เออ
อ่ะอ่ะจริงจริง
อีกทีนึงเหมือนไอเนี้ยตอนเต้นลีลาแล้ว
ลีลาใช่
มันก็เลยอ๋อตลกน่า
อันนี้
ตลก
จะน่าจะ
คือใส่
อ่ะ
ตั้งใจใส่มาเป็น
กันเองหรือเปล่าเอาจริงๆ
เอออาจจะเป็นแบบว่าไอ้นี่
กิมมิค
เจมส์โฟร์ใส่กันเองไหม
ปะ ใส่กันเองหรือเปล่าหรือว่าแบบโดน
เออ
แต่เมื่อกี้
บรีฟมา
ตอนใส่ close up อะไอ้โฟนมันอย่างนี้นะ เอาดีๆมันแกล้งเจมส์ไว้นะอ่ะ
ไม่ใช่
แต่นั่นแหละก็ต้องรอดูกันว่าตัวเต็มจะเป็นยังไงแล้วเรื่องมันจะ
เออ
แตกต่างจากญี่ปุ่นมากไหม
อืม
อ่าอ่าใช่
หรือว่า adapt ยังไงบ้าง
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ใช่
วันนี้ก็น่าจะทั้งหมดประมาณนี้
ใช่